สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล ในสูตรหลักหน่วยบนประจำงวดวันที่ 17/1/67 นะครับ ก็เป็นสูตรปักหลักหน่วยบน 5 ตัวเลขลงครั้งที่ 1 ในนาม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ WE V แปลว่าพวกเรานะครับ ก็พารวย สำหรับทางช่อง YouTube we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อศึกษาที่มาของตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็เป็นสถิติตัวเลขที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็เป็นสูตรปักหลักหน่วยบน 5 ตัวเลขนะครับ ก็เป็นสูตรที่ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรนี้ยังไม่หลุดเฟรมนะครับสำหรับสถิติผลตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมก็เป็นสถิติของรางวัลที่ 1 และ 2 ตัวล่างนะครับ ซึ่งก็วันที่ 1/10/6 ออก 727 202 2 ตัวล่างออก 66 16/10/6 ออก 931 446 2 ตัวล่างออก 44 1/11/6 ออก 743 951 2 ตัวล่างออก 63 16/11/6 ออก 557 990 2 ตัวล่างออก 14 1/12/6 ออก 251097 2 ตัวล่างออก 91 16/12/6 ออก 356 757 2 ตัวล่างออก 85 30/12/6 ออก 625 544 2 ตัวล่างออก 89 วันที่ 17/1/67 ก็รอผลออกนะครับ ก็เป็นสถิติตัวเลขนะครับ ก็มาดูทางเดินของตัวเลขในสูตรหลักหน่วยบน 5 เลขนะครับ ก็ใช้หลักแสนและหลักหมื่นของรางวัลที่ 1 นะครับนำมาบวกรวมนะครับ ก็จะเป็น 7 บวก 2 ก็เท่ากับ 9 นะครับ จากนั้น 9 ก็นับถอยหลังลงนะครับ นับถอยหลังแบบสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงนะครับ <laughs> ก็ได้ 9 นะครับ 9 ก็เป็น 8 7 6 5 นะครับ ก็เหมือนกับนับถอยหลังเขาดาว 3 2 1 0 แบบนี้นะครับ หลักหน่วยบน 5 เลขนะครับ ก็มี 9 8 7 6 5 และในงวดถัดมาวันที่ 16/10/6 ออก 931 446 2ตัวล่างออก 44 นะครับ หลักหน่วยบนก็มาเลข 6 นะครับ ตามผลการคำนวณก็มาบรรยายบรรตาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมบรรยายเยอะจัง ก็มีบรรยายแล้วก็มีบรรตานะครับ <laughs> ก็เข้าไปหลักหน่วยบนคือเลข 6 นะครับ ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังให้ดูแนวทางการเดินของตัวเลขในสูตรหลักหน่วยบนนะครับ ก็จะย้อนให้ดูนะครับ ย้อนนี่เข้าหมดนะครับ ส่วนไปด้านหน้านี้ไม่มีใครรู้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าสูตรจะเดินไปหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ ซึ่งสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ เท่าที่สังเกตมานี้ยังไม่หลุดนะครับ ตั้งแต่ปี 66 มา ส่วนวันที่ 17/1/67 นี้ก็รอผลนะครับ หน่วยบนจะมาอีกหรือไม่นะครับ ก็ยังคงใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นนะครับ ของรางวัลที่ 1 นะครับ ตรงขีดเส้นสีส้มนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับ <laughs> ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้ว่ายังไงครับ ก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ เลข 9 มาจากหลักแสนตรงที่ขีดสีส้มนะครับ เลข 3 ก็มาขีดสีส้มนะครับ ก็จะเป็น 9 บวก 3 เท่ากับ 12 บวกได้ผลลัพธ์อะไรก็เอาตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะครับ เลขที่ด้านหลังก็คือเลข2นะครับ จากนั้นก็นับถอยหลังเตี้ยลงนะครับ หรือว่าไป 2 ไปบวก 9 ก็เท่ากับ 11 ก็ลงท้าย 1 ก็เอา 1 นะครับ 1 บวก 9 ก็เป็น 10 ก็ลงท้ายด้วย 0 ก็เอา 0 0 บวก 9 ก็เป็น 9 นะครับ 9 บวก 9 เท่ากับ 18 ก็เอา 8 นะครับ หรือจะนับถอยหลังจาก 2 1 0 9 8 แบบนี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะนับเลขเป็นนะครับ ถ้าไม่เป็นต้องไปเข้าเรียนใหม่นะครับ ก็เป็นสูตรหลักหน่วยบน 5 เลขนะครับ ก็จะมี 2 1 0 9 8 เป็นหลักหน่วยบนนะครับ ตามสูตรนี้หวังว่าคงจะคิดได้นะครับ เพราะว่าสูตรง่ายๆนะครับ ซึ่งก็มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ผมก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ให้จบคลิปวิดีโอสำหรับการเขียนด้วยลายมือผมก็เขียนไปแล้วนะครับ ก็อาจจะตัวเลขก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าพิมพ์ตัวเลขผมก็จะมาบรรยายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่า มีแต่เป็นการพิมพ์ตัวเลขไม่เห็นมือไม่เห็นแขนเห็นขาอะไร เขียนอะไรเลย ก็เลยทำเป็นถ่ายวิดีโอไปนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาในชื่อว่า รวยพารวยนะครับ แต่ว่าไปค้นหาช่องตัวเองไม่เจอเลยนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น ภาษาอังกฤษผสมภาษาไทยนะครับ ก็ ใช้ความหมายว่าพวกเรานะครับ หรือว่า we นะครับ ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ W E อ่านว่า V นะครับ V ที่แปลว่าพวกเรา นะครับ แล้วก็พวกเราก็รวมถึงหนูนุ้ยนะครับ V พารวย พวกเราพารวยนะครับ V พารวยก็เป็นความหมายแบบนี้นะครับ ก็หลักแสนหลักหมื่นนะครับ9บวก3 92 ก็นับถอยหลังจาก 2 ก็เป็น 1098 ซึ่งผลในวันที่1/11/6 ออก 743 951 2 ตัวล่างออก 63 นะครับ เลข 1 ก็มาเข้าหลักหน่วยบนนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นว่าเข้าจริงนะครับ ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ ท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าตัวเลขสูตรนี้ดีไหมครับ ถ้าดีก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็ อย่าขโมยลิขสิทธิ์ตามปัญญาผมนะ <laughs> แล้วแต่ท่านจะนำไปใช้นะครับ เพราะว่า เป็นสูตรตัวเลขที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับ เมื่อเปิดเผยทางสาธารณะแล้ว จะเอาไป เป็นไลฟ์สดวิดีโอก็แล้วแต่สุดนะครับ ก็ ช่องของเราคือช่อง YouTube รวยพารวยนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็น V พารวยนะครับ V พารวยแล้วนะครับ เพราะว่า พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวฝรั่งพิมพ์ค้นหาไม่เจอนะครับ ถ้าเขาพิมพ์ว่า WE ก็จะเจอช่องของผมนะครับ เพื่อว่า ถ้ามีการฝรั่งเข้ามาดูเรทการ สร้างรายได้ก็จะสูงขึ้นนะครับ <laughs> ก็เป็นการออกแบบ ตัวเลข ชื่อช่องนะครับ V พารวยนะครับ มีทั้งไทยทั้งอังกฤษผสมนะครับ ดูฝรั่งก็ดูได้คนไทยก็ดูได้นะครับ ถ้าเราพิมพ์เป็นภาษาไทยเป็นชื่อช่องของเราฝรั่งเขาไม่มี ภาษาไทยนะครับ ก็อาจจะค้นหาไม่เจอช่องผมนะครับ ก็เลยใช้ภาษาอังกฤษร่วมด้วยนะครับ ตรงนี้7บวก4เท่ากับ 11 นะครับ1นะครับ ลงท้ายก็เอา1จากนั้นก็นับถอยหลัง 1 0 9 8 7 นะครับ ซึ่งผลในวันที่ 16/11/6 ออก 557 990 2ล่างออก 14 เลข 0 ก็มาเข้า หลักหน่วยบนนะครับ เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับ ช่อง V พารวย พวกเราพารวยนะครับ ส่วนจะพารวยหรือไม่นั้นก็ดูเองนะครับ ก็เป็นสูตรปักหลักหน่วยนะครับ ก็จะไม่ใช้ตัวเลขที่น้อยชุดนะครับ ก็จะเอาตัวเลขที่มาชัวร์มาแน่นะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปเลือกเอาเองนะครับ ถ้าให้ตัวเดียวทนๆไปนี้ ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดมากกว่านะครับ ผมก็ เอาสูตรที่แน่นอนนะครับ ประมาณ 50% ให้ ท่านผู้ชมได้นำไปลุ้นนะครับ เพื่อจะได้มีโชคมีลาภนะครับ ไม่ใช่ เรียกเอาแต่ยอดวิวในช่องตัวเอง แต่ว่าสมาชิก ถูกแดกไปตามๆกัน อันนั้นเขาเรียกว่าตำราพาซวยได้นะครับ อันนี้เป็นตำราพารวยนะครับ we พารวยนะครับ พวกเราพารวย ซึ่งท่านผู้ชม ที่เข้าไปดูช่อง YouTube คนล่าฝันแอดอัศวินนั้นก็เป็นช่องของผมนะครับ ซึ่งผมก็ไปบรรยายแล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเดี๋ยวจะบอกว่า มีแต่เสียงเพลงไม่มีการบรรยาย ผมก็เป็นไปบรรยายแล้วนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะจำเสียงผมได้นะครับ ในช่อง YouTube คนล่าฝันแอดอัศวินก็ลงแนวทางของ หวยลาวพัฒนานะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่ผม ไม่ได้เปิดเผยนะครับ ผมก็ลงเป็น ชุดสรุปไปเลยนะครับ ซึ่งผลงานในงวดที่ผ่านมาก็ เข้า หวยรัฐบาลนะครับ 89 แล้วก็เข้าหวยลาว 70 นะครับ ในวันที่ผมจะเขียนเป็นว่า หวยลาวแล้วก็หวยไทยนะครับ ก็เป็นชุดสรุปของผมเลยนะครับ เพราะว่าผมจะใช้สูตรหวยลาวในการ คิด ทั้ง 2 ตัวเลขเลยนะครับ ไม่ว่าจะไทยและลาว ซึ่งก็เข้าติดต่อกันมา 5 งวดแล้วนะครับ เท่าที่ดูก็ไปย้อนหลังดูได้นะครับ ช่อง YouTube คนล่าฝันแอดอัศวินนะครับ ก็ไม่ได้โม้นะครับ ก็ไปดู ย้อนหลังก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ช่องแล้วดูค้นหาตรงวิดีโอนะครับ ที่ผมให้แนวทางไปนะครับ ส่วนตรงนี้หลักหน่วยบนก็เข้าเลข 7 นะครับ5บวก5เท่ากับ 0 ก็เป็น 0 9 8 7 6 นะครับ ก็เข้าหลักหน่วยบนคือเลข 7 นะครับ ก็คำนวณในงวดถัดไปนะครับ ก็นำ หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นของรางวัลที่ 1 นะครับ ของรางวัลที่ 1 ในงวดก่อน ซึ่งก็จะใช้รางวัลที่ 1 ในงวดก่อนมาคำนวณหาตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้สูตรเพียงแค่ 2 ตัวเลขนะครับ ก็คือหลักหมื่น และหลักแสนหรือหลักแสนบวกหลักหมื่นแค่นั้นนะครับ ก็จะมี 2 ตัวเลขตรงนี้หลักแสนคือเลข 2 หลักหมื่นคือเลข 5 นะครับ ก็จะเป็น2บวก5ก็เท่ากับ 7 นะครับ จากนั้นก็นับถอยหลังนะครับ ก็จะเป็น 7 6 5 4 3 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่า 7 ไปบวก 9 ก็เท่ากับ 16 ก็ลงท้ายด้วย 6 เหมือนเดิมใช่ไหมครับ6บวก9ก็เท่ากับ 15 ก็ลงท้าย 5 นะครับ ก็เอา5 5บวก9เท่ากับ 14 ก็ลงท้าย 4 ก็เอาเลข 4 นะครับ4บวก9เท่ากับ 13 ก็ลงท้าย 3 ก็เอาเลข 3 นะครับ หลักหน่วยบนก็จะมี 7 6 5 4 3 นะครับ ท่านผู้ชมบวกถ้าเกินตั้งแต่ 10 แต้มขึ้นไปหรือ อย่างเช่น5บวก5เท่ากับ10ก็ลงท้าย0ก็เอา0ประมาณนี้นะครับก็ในการคิดคำนวณ หลักๆก็จะคิดประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถ คิดตามได้นะครับซึ่งท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะเก่งกว่าผมนะครับในการคิดคำนวณซึ่งก็มา ดูสูตรต่างๆนะครับก็สามารถนำไปเทียบเคียงของสูตรท่านเองได้นะครับ เพราะว่าสูตรทุกสูตรก็เป็นการคิดค้นไม่เหมือนกันนะครับบางครั้งก็ใช้ ในการ ใช้แบบร้อยมาลัยนะครับส่วนการ ไปถ่ายทำคลิปวิดีโอบางครั้งก็ มือกับคำพูดไม่ เสมอกันนะครับบางครั้งก็คิดเร็วไปส่วนมือก็ช้านะครับบางครั้งในการบรรยาย ส่วนการพิมพ์ตัวเลขผมก็จะพิมพ์ตัวเลขไปแล้วก็มาบรรยายก็จะพูดเร็วหน่อยนะครับเพื่อให้ทันกับ ตัวเลขที่พิมพ์ออกมานะครับตรงนี้ งวดถัดมาวันที่ 16/12/6 ออก356 757 2ตัวล่างออก85เลขหลักหน่วยบนก็เข้าไปในตำแหน่งแรกนะครับก็คือเลข7นะครับ ออก757นะครับ ก็มาครบ2ตัวบนนะครับมี5และ7ด้วยนะครับในวันนี้ ต่อไปก็คำนวณเมื่อเดิมนะครับก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับง่ายๆก็รางวัลที่1ที่ออกไปแล้วนะครับก็ใช้หลักแสนบวกด้วย หลักหมื่นเพียงแค่นั้นนะครับได้ผลลัพธ์อะไร ลงท้ายด้วยเลขอะไรก็เป็นตัวเลขแรกนะครับตรงนี้หลักแสนคือ3หลักหมื่นคือเลข5นะครับ3บวก5ก็เป็น8นะครับก็เอา8เป็นตัวเลขแรกนะครับ เท่ากับ8เท่ากับ8นะครับ8ไปบวก9ก็เท่ากับ17นะครับ บวก8บวก9คงที่สีน้ำตาลนะครับ8บวก9ก็เท่ากับ17ลงท้าย7นะครับเอา7 7บวก9เท่ากับ16ลงท้าย6ก็เอาเลข6นะครับ6บวก9เท่ากับ15ก็ เท่ากับ15ก็เอา5นะครับ5บวก9เท่ากับ14ก็เอาเลข4นะครับ หรือจะเป็นลดแต้มไปเลยก็คือ8 7 6 5 4นะครับนับถอยหลังลงมานะครับ หลักหน่วยบนก็จะมี8 7 6 5 4นะครับ5ตัวเลขนะครับ โอกาสตัวเลขมานั้นก็10ตัวเลขให้5ตัวเลขก็โอกาส 50% นะครับในการเทียบเคียงนะครับ ส่วนช่องอื่นที่เขาให้ตัวเดียวก็คืออัตราที่มาก็คือ1ต่อ9นะครับโอกาสน้อยมากนะครับ ที่จะเข้าอันนี้ถ้าเข้าก็ถือว่า เป็นการฟุกมากกว่านะครับถ้าเข้าดี ก็ดีไปนะถ้าไม่เข้านี้ก็เป็นสูตรที่อยู่ข้างถนนนะครับ เพียงเพื่อเรียกยอดวิวแค่นั้นแต่สมาชิกโดนแดกแบบนั้นก็ไม่เอานะครับ เราก็เน้นความชัวร์มากกว่านะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่นำมาให้ท่านผู้ชมเพื่อความชัวร์นะครับ ถึงแม้จะว่ามีความชัวร์แต่ก็มีโอกาสหลุดได้นะครับสำหรับสูตรนี้ สำหรับสูตรนี้ทำได้ 8 7 6 5 4 นะครับ หน่วยบนนะครับ เลข 2 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 มี 5 และ 4 นะครับ ปกติน่าจะออก 5 4 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าออกเบิ้ลนะครับ ออก 5 4 4 นะครับ ตรงนี้หลักหน่วยบนก็เข้าไปที่เลข 4 นะครับ หลัก 10 ล่างก็มาเลข 8 นะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ ในสูตรนี้ผมก็มาบรรยายบรรตาบรรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ซึ่งผมก็จะพูดไวนะครับ บางครั้งก็พูดช้าๆนะครับ อันนี้ก็ไปบวกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลุงอะไรนะ ลุงยานะ อันนี้เป็นลุง we พารวย <laughs> ตอนนี้เขากำลังดังนะครับ ก็เป็นสูตรนะครับ สำหรับสูตรหวยลาวพัฒนานั้นก็ไม่ยากนะครับ ผมก็มีแค่ใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน บวกหลักสิบบนบวกหน่วยบนได้ผลลัพธ์อะไรก็นับถอยหลังสารวันเตี้ยลงนะครับ ก็จะเป็นสูตรนะครับ แค่นี้แหละครับ <laughs> ของหวยลาวพัฒนาที่ให้ไปนะครับ ก็เป็นสูตรง่ายๆที่นำมาให้ท่านผู้ชมในช่อง YouTube คนล่าฝันแอดอัศวินนั้นก็มาเข้าทุกครั้งนะครับสำหรับเลขวิ่งเลขลุ้นนะครับ ต่อไปก็จะไปคำนวณตัวเลขในงวดวันที่ 17 มกราคม 67 ที่จะถึงนี้นะครับ ออก 6255448 9 นะครับ รางวัลที่ 1 ในงวดก่อนนะครับ ก็นำหลักแสนก็คือเลข 6 นะครับ ขีดสีส้มนะครับ หลักหมื่นก็คือเลข 2 นะครับนำ2ตัวเลขมาบวกกันก็จะเป็น 6 บวก 2 เท่ากับ 8 นะครับ ก็ได้เลข 8 เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ หลักหน่วยบนตัวเลขแรก จากนั้นก็นับถอยหลังก็ 8 7 6 5 4 หรือ 8 บวก 9 เท่ากับ 17 นะครับ 7 ก็ลงท้าย 7 ก็เอา 7 นะครับ 7 บวก 9 เท่ากับ 16 ก็ลงท้าย 6 นะครับ 16 ก็เอา 6 6 บวก 9 เท่ากับ 15 ลงท้าย 5 ก็เอาเลข 5 นะครับ 5 บวก 9 คงที่สีน้ำตาลนะครับ ก็เท่ากับ 14 ก็เลข 4 นะครับ หลักหน่วยบน 5 เลขที่ทำได้ก็จะมีเลข 8 7 6 5 4 นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ามาหรือไม่นะครับ ถ้าคิดว่ามาก็นำไปลุ้นรางวัลได้นะครับ ถ้าคิดว่าไม่มาก็มองผ่านนะครับ วันที่ 17/1/67 ก็รอผลออกนะครับ ว่าตัวเลขหลักหน่วยบนจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ซึ่งผมก็มาบรรยายนะครับ ในการพิมพ์ตัวเลขแล้วก็มาบรรยายนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อช่องอีกแล้วนะครับ จากรวยพารวยมาเป็น V นะครับ จากรวยมาเป็น V นะครับ เพราะว่าผมไปค้นหาตัวเองในช่อง YouTube ไม่เจอนะครับ พอพิมพ์ค้นหาว่า WE เจอช่องของตัวเองนะครับ V พารวย ก็เป็นการค้นหานะครับ รวยพารวยนี่ค้นหาไม่ยังไงก็ไม่เจอนะครับ ก็วันที่ 17/1/67 ก็รอผลออกนะครับ สูตรหน่วยบน 5 ตัวเลขนะครับ มี 8 7 6 5 4 ท่านผู้ชมคิดว่ามาก็นำไปลุ้นนะครับ ถ้าไม่มาก็มองผ่านนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง ตัวเลขเป็นเพียงสถิติ ผลการคำนวณเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้อง ช่อง YouTube วีพารวย we พารวย พวกเราพารวย ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ข้าน้อยก็บรรยายมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตาม และรับชมช่อง YouTube we พารวยนำกันทุกผู้ทุกคนทุกนามเด้อ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศ และก็อยู่ที่ดาวอังคาร สำหรับมื้อนี้การบรรยายก็คงจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำๆรวยๆ หมานๆ เด้อพี่น้อง ก็จบการบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชม YouTube we พารวยนะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ